พารากราฟที่ 1 กองทัพอากาศไทยออกมายืนยันชัดเจนถึงแผนจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เพื่อทดแทนฝูงบิน F-16 ที่ประจำการมายาวนานกว่า 30 ปี โดยระบุว่าการอัปเกรดยุทโธปกรณ์ด้านการป้องกันทางอากาศเป็นภารกิจเร่งด่วนที่ต้องดำเนินให้เสร็จภายในปี 2576 เนื่องจากเครื่องบินขับไล่ F-16 หลายลำเริ่มอยู่ในช่วงอายุการใช้งานสูงอะไหล่เริ่มหายากค่าบำรุงรักษาสูงขึ้นและความสามารถด้านการรบเริ่มไม่สอดคล้องกับภัยคุกคามสมัยใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศได้ยกระดับฝูงบินด้วยเครื่องบินยุคที่ 4.5 และยุคที่ 5 ทำให้ ไทยต้องรักษาสมดุลด้านยุทธศาสตร์ทางอากาศอย่างต่อเนื่องเพื่อความมั่นคงของประเทศพารากราฟที่ 2 กองทัพอากาศชี้ว่าการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ไม่ใช่เพียงแค่การซื้ออาวุธแต่เป็นการเสริมความพร้อมของประเทศในระยะยาวเนื่องจากห้วงอากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการป้องปรามภัยคุกคามและเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การรักษาอธิปไตยกองทัพยืนยันว่าการเฟ้นหาแบบเครื่องบินจะผ่านการประเมินอย่างละเอียดทั้งด้านความสามารถการรบการบำรุงรักษาความคุ้มค่าในระยะยาวและการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบุคลากรไทยการจัดหาเครื่องบินรุ่นในใหม่จะช่วยให้ไทยยังคงความสามารถในการเฝ้าระวังอากาศแบบ 24 ชั่วโมงต่อเนื่องพร้อมสนับสนุนภารกิจทั้งป้องกันประเทศคุ้มครองน่านฟ้าและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกรณีเกิดภัยพิบัติพารากราฟที่ 3 ปัจจุบันตัวเลือกเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดสำหรับไทยได้แก่ F-16 รุ่นใหม่ล่าสุด เกรเพนรุ่นปรับปรุงพิเศษ F-15X และ F-35 ซึ่งแต่ละตัวเลือกมีคุณสมบัติเด่นแตกต่างกันไปเช่นความคล่องตัวความแม่นยำของระบบเรดาร์สัดส่วนการบำรุงรักษาและต้นทุนการใช้งานในระยะยาวโดยกองทัพอากาศยังไม่ได้สรุปแบบเครื่องบินแอร์ ตยอมรับว่ามีการพิจารณาอย่างรอบคอบตามงบประมาณที่รัฐจัดสรรรวมถึงการเจรจาความร่วมมือทางการทหารในอนาคตไทยต้องการอากาศยานที่สามารถใช้งานได้นานอย่างน้อย 30 ปี จึงจำเป็นต้องประเมินทั้งประสิทธิภาพและความพร้อมของสนับสนุนด้านเทคนิคจากผู้ผลิตพารากราฟที่ 4 ในด้านความจำเป็นทางยุทธศาสตร์กองทัพอากาศอธิบายว่า F-16 ที่ไทยมีอยู่ในปัจจุบันแม้จะได้รับการปรับปรุงหลายครั้งแต่ขีดความสามารถยังไม่เทียบเท่าเครื่องบินรบยุคใหม่ที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อัตโนมัติและอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลที่แม่นยำกว่าเดิมการรักษาความสามารถของกองทัพอากาศให้ทัดเทียมประเทศรอบข้างเป็นสิ่งจำเป็นต่อการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษทางทะเลเส้นทางการบินพาณิชย์และแหล่งพลังงานสำคัญของประเทศการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่จึงเป็นการลงทุนเพื่อความปลอดภัยของประเทศในระยะยาวพารากราฟที่ 5 ฝูงบิน F-16 ของไทยประจำการมาตั้งแต่ทศวรรษ 2530 ทำให้หลายลำมีชั่วโมงบินสูงเกินเกณฑ์ที่ปลอดภัยเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบสมัยใหม่การบำรุงรักษาแต่ละครั้งต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นหลายเท่าและอะไหล่จากผู้ผลิตเริ่มมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆเพราะหลายประเทศทั่วโลกทยอยปลดประจำการ F-16 รุ่นเก่าแล้วการคงฝูงบินดังกล่าวให้พร้อมรบเต็มศักยภาพจึงเป็นเรื่องยากกองทัพจึงต้องวางแผนจัดหาเครื่องบินใหม่อย่างเป็นระบบเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างราบรื่นและต่อเนื่องไม่ให้เกิดช่องว่างในศักยภาพการสกัดกั้นทางอากาศของชาติพารากราฟที่ 6 ขั้นตอนต่อไปของกองทัพอากาศคือการนำเสนอรายละเอียดโครงการต่อรัฐบาลเพื่อพิจารณาจัดสรรงบประมาณตามกรอบที่วางไว้ โดยโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ใหม่ไม่ใช่แค่ราคาตัวเครื่องบินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงระบบอาวุธชุดจะ ลำลองการบินระบบซ่อมบำรุงและการฝึกนักบินช่างเทคนิคครบวงจรซึ่งทั้งหมดต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าและความพร้อมในการใช้งานจริงไทยต้องการระบบที่สามารถดูแลด้วยบุคลากรไทยได้ในอนาคตลดการพึ่งพาต่างประเทศให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้พารากราฟที่ 7 กองทัพอากาศยังระบุว่าการจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่จะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกนักบินไทยในอนาคตเนื่องจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการบินและลดอัตราความเสี่ยงระหว่างการฝึกเครื่องบินยุคใหม่มักมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติระบบป้องกันการสูญเสียการควบคุมและระบบช่วยเห ลือผู้ขับในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งช่วยให้บุคลากรไทยมีโอกาสพัฒนาไปสู่มาตรฐานระดับสากลได้รวดเร็วยิ่งขึ้นทำให้ความสามารถของกองทัพอากาศโดยรวมเติบโตอย่างยั่งยืนพารากราฟที่ 8 นอกจากนี้โครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ยังมีผลดีทางเศรษฐกิจเพราะจะกระตุ้นการลงทุนด้านงานซ่อมบำรุงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศหากมีการลงนามความร่วมมือกับผู้ผลิตต่างชาติไทยอาจได้รับโอกาสพัฒนาเครื่องมือยุทโธปกรณ์บางส่วนภายในประเทศช่วยสร้างงานเพิ่มทักษะแรงงานและลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างชาติ หาติในระยะยาวพารากราฟที่ 9 กองทัพอากาศไทยยังเน้นว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีความพร้อมในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยจากน่านฟ้าของประเทศอื่นการรับมือโดรนความเร็วสูงหรือเหตุฉุกเฉินทางทหารที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จึงเป็นหัวใจสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของประเทศรวมถึงสนับสนุนบทบาทของไทยในภูมิภาคที่ต้องร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในหลายภารกิจเช่นการกู้ภัยการลาดตระเวนและการป้องกันการละเมิดน่านฟ้าพารากราฟที่ 10 สุดท้ายกองทัพอากาศยืนยันว่าแผนจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทน F-16 จะดำเนินไปตามมาตรฐานสากลโปร่งใสตรวจสอบได้และให้ประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติเป้าหมายคือให้ไทยมีศักยภาพด้านการป้องกันทางอากาศที่ทันสมัยปลอดภัยและพร้อมรับมือทุกความเปลี่ยนแปลงในอนาคตภายในปี 2576 ประเทศไทยจะมีฝูงบินที่สามารถปฏิบัติการได้เต็มขีดความสามารถและรองรับยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงในระยะยาวได้อย่างมั่นคง